ทีมแล้วเป็นไงบ้างครับลูกทีม
ก็เราเหมือนตอนนี้เราพี่ก็กำลังเหมือนเราทดสอบผู้เล่นด้วยนะคะเพราะว่าก็กำลังเขาเรียกว่าหาความลงตัวในเกมในระดับอาเซียนเพราะว่าเราก็จะเปลี่ยนวิธีการจากเราชิงแชมป์เอเชียนะเราจะเล่นเกมรับเยอะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าทำเนี่ยเราเจอทีมระดับที่มันสูงกว่าพอเรามาเจอในระดับอาเซียนเนี่ยเราก็จะเจอบอลสไตล์เดียวก็คือโดยเฉพาะรอบแรกเนี่ยเราเจอมาทั้งติมอร์ กัมพูชาแล้วก็ มาเลเซียแล้วก็ทีมชาติออสเตรเลีย ยู สิบเก้าเนี่ยก็ถือว่าเรามีโอกาสที่เล่นเกมรุกเยอะแล้วก็คู่ต่อสู้เนี่ยก็พยายามที่จะเน้นในเรื่องของเกมรับกับเราแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเราก็ไม่ได้ประมาทเมียนมากับเวียดนามเพราะเราก็เห็นว่าวันนี้เขาก็มาเขาก็มาเขาพยายามที่จะมาเล่นกับเรานะคะแล้วก็วันนี้เราก็เห็นว่าหลายๆอย่างเนี่ยเรายังไม่ดีพอนะคะเราต้องกลับไปพัฒนาเราต้องไปซ้อมอีกเยอะ
ณจุดนี้ลูกทีมมันขาดอะไรบ้างครับก่อนการแข่งขัน
พี่ว่าขาดความแม่นยำแล้วก็เรื่องของการเคลื่อนที่นะคะเรื่องของ จังหวะการของการเคลื่อนเรื่องของ ball possession ก็คือคือง่ายๆเลยก็คือหลักการของวิ่งในเรื่องของการครอบครองบอลเนี่ยวันนี้เราเสียบอลเองเยอะมาก ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่น่าเกิดขึ้นมันต้องพัฒนาไปมากกว่านี้โดยเฉพาะการเล่นกับทีมในระดับอาเซียนเนี่ยเรื่องของการ passing หรือว่าการเคลื่อนที่ไปรับส่งบอลเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้
อาจารย์มีสิ่งที่กังวลก่อนการแข่งขันไหมครับตอนนี้กับทีม
เออสิ่งที่เราระมัดระวังมากกว่าค่ะพี่ระมัดระวังเรื่องของอาการการบาดเจ็บเพราะถือว่าเรากำศึกหนักมาเยอะนะโดยเฉพาะในช่วงชิงแชมป์เอเชียที่จอร์แดนเนี่ยน้องๆบาดเจ็บมาเยอะนะคะเพราะว่าเราเจอเกมหนักแล้วคราวนี้เรื่องของการ recovery หรือว่าการพักหรือว่าการทดแทนของผู้เล่นหน้าใหม่มันก็ยังเขาเรียกว่ามันยังไม่ทันนะคะก็พยายาม save แล้วก็รักษาน้องเขาไปด้วยตอนนั้นก็ถือว่าเราจะ เราบางบางอย่างเกมนี้เราก็จะเห็นว่าน้องๆบางคนเนี่ยยังเขาเรียกว่าฟิตเนสยังไม่ถึงเพราะว่ามันก็เกิดจากการที่เขาพักไปนานเพื่อไปรักษาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาใหม่แต่ตอนนี้เราเหมือนกำลังให้เกมฟิตเนสเขาไปด้วยโดยที่เราก็ยังไม่ได้ข้ามแท็กติกที่เราจะเดินไป
อ่าเป็นการชิงแชมป์อาเซียนนะครับแต่ว่าทีมชาติไทยต้องบอกว่าไปฟุตบอลโลก มองจุดนี้ยังไงว่าทุกคู่คู่แข่งคงจะอยากที่จะล้มทีมชาติไทยมาก
ก็ไม่ว่าจะเราจะได้ไปหรือไม่ได้ไป ในเกมในในระดับอาเซียนเนี่ยเราก็คือจะเราก็มักจะเจอคู่ต่อสู้ที่เขาพยายามที่จะเล่นกับเราเพราะว่าเหมือนเขาก็เหมือนมีเราเหมือนเหมือนเราเป็นเป้าหมายต้องล้มเราให้ได้ก่อนซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ พยายามเตือนตัวเองก็เตือนน้องๆในทีมว่าเราประมาทอะไรไม่ได้เลยเพราะเกมฟุตบอลหญิงทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเรื่องมันมีปัจจัยหลายๆอย่าง ที่เป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเล่น
อ่าพูดถึงคู่แข่งครับมองทีมไหนน่าจะเป็น ขวากหนามสำคัญของทีมชาติไทยครับตอนนี้
มันก็ยังเหมือนยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนกันอย่างเราไปแข่งซีเกมก็จะมีเวียดนามกับพม่าทีมชาติออสเตรเลียเนี่ยก็คืออาจจะใช้ผู้เล่นใน ยู ยี่สิบ หรือว่าผู้เล่นชุดใหญ่บางคนที่ไม่ได้ลงสนามก็ยังมีความแข็งแกร่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คิดว่าเราก็จะพยายามคือก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้เพราะว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งเพราะว่าเราไปในระดับโลกแล้วอะเราก็อยากเน้นๆตรงให้น้องตรงนี้ให้ให้ก้าวข้ามให้ได้ถ้าเขายังก้าวข้ามไม่ได้มันก็เหมือนเราจะต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิม
อ่าคิดว่าลูกทีมจะมีความกดดันกับตรงนี้ไหมครับเพราะว่า เป็นทีมที่ไปบอลโลกแล้วแต่ว่าต่อไปทีมต้องมาพยายามที่จะรักษามาตรฐานไปเรื่อย
ความจริงเด็กไม่ได้กดดันนะครับแต่พี่ว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยมันภายนอกมากกว่าที่อยู่ข้างนอกทีมอะจะเป็นตัวกดดันเพราะว่าเหมือนทุกคนตั้งเป้ากับเขาว่าต้องในระดับอาเซียนต้องแชมป์เท่านั้น ตรงนี้แต่แต่พี่ถือว่ามันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลเพราะว่าเราก็ความจริงเราก็พยายามเด็กก็พยายามเพราะว่าเราก็จะเห็นได้ว่าเด็กก็พยายามให้เกมมีเกมให้ความสำคัญให้ให้ความสำคัญในเรื่องฟิตเนสแต่ก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เราจะเห็นว่าเราก็ยังเรายังขาดอะไรขาดประสบการณ์ในการแข่งขันขาดประสบการณ์ในการเล่นในระดับนานาชาติที่มันเกิดความคิดที่สำคัญคือการการเล่นเกมในฟุตบอลลีกที่จะเป็นเกมที่พัฒนาเขาต่อเนื่องมันก็เลยทำให้เราเหมือนเราต้องซ้อมกันเองซึ่งการซ้อมกันเองเนี่ยมันก็มีความเบื่อหน่ายแล้วก็เรื่องของการการบาดเจ็บของน้องๆเด็กนักฟุตบอลหญิงที่ค่อนข้างที่จะเจ็บง่ายเราจะเห็นได้ว่าบางทีชนกันสองสามครั้งก็ข้อเท้าก็จะพลิกแล้วก็มีอาการของการเจ็บกล้ามเนื้อค่อนข้างง่าย ตรงนี้ก็ถือว่าเราต้องต้องระมัดระวังเพราะว่าความแข็งแรงของน้องผู้หญิงก็จะแตกต่างจากน้องผู้ชาย
พูดถึงออสเตรเลียครับแม้ว่าเขาจะส่งเยาวชนคน